กราบสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับ top 10 ช้างสุดแข็งแกร่งนะครับ จากเรื่องก้านกล้วยรวมทุกๆภาคเลย จะมีใครกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
อันดับที่10
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องยกให้เป็นพี่ติ่งรูเลยนะครับ เป็นช้างที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ แต่มีความสามารถเยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าเล็กพริกขี้หนูของจริงเลยนะครับ
อันดับที่9
ตามมาติดๆเลยนะครับพายรถถังเพื่อนซี้ของพี่ติ่งรูของเรานั่นเอง เป็นช้างที่มีลักษณะที่ตัวใหญ่ และก็มีความสามารถที่สุดแปลกนะครับทุกคน เพราะความสามารถนี้นะครับก็ทำให้เขามาติดอยู่ในอันดับที่ 9 นั่นเอง
อันดับที่8
พายบุญเรืองช้างสุดแข็งแกร่งของอาแปะนั่นเองครับ ที่ผมมาให้อยู่ในอันดับที่ 8 นะครับ ก็เพราะว่าเขาเคยเสียท่าให้กับช้างหงสานะครับทุกคน ที่จริงแล้วพายบุญเรืองนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับทุกคนแต่เขาจะติดตรงที่ประมาทไปนิดนึงครับ ผมก็เลยจัดมาให้อยู่ในอันดับที่ 8 นั่นเอง
อันดับที่7
ศิลาช้างหลงโขงที่ผมให้มาอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับ ก็เพราะว่าศิลานั้นเป็นช้างที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ และก็มีความแข็งแกร่งไม่ต่างจากภูผาเลยนะครับ ทุกคนแต่ติดอยู่อย่างเดียวครับ เขาเป็นช้างที่รักสันโดษชอบอยู่คนเดียว
อันดับที่6
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือพ่อภูผาของเรานั่นเอง พี่ชายของศิลา พ่อของก้านกล้วย ช้างศึกที่เสียสละจากสนามรบนะครับ เขามีจิตใจที่กล้าหาญจนทำให้เขานั้นได้มาติดอยู่ในอันดับที่ 6 นั่นเอง
อันดับที่5
และก็แน่นอนครับผมอันดับที่ 5 นั่นก็คือพายสิงขอนนั่นเองครับ เพื่อนสนิทของพ่อภูผาที่ผมให้พายสิงขอนมาติดอยู่ในอันดับที่ 5 นะครับ มันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งนะ ที่ภูผานั้นได้แพ้ให้กับเจ้างวงแดงไป ในฉากนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการปะทะกันแน่นอนครับ ระหว่างพายสิงขอนและก็งวงแดง และนี่ก็อาจจะทำให้ผลออกมาเสมอกันนะครับ จึงทำให้พลายสิงขอนนั้นมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
อันดับที่4
แน่นอนครับผมอันดับที่ 4 นั่นก็คือเจ้างวงแดงหรือพายพัฒกรนั่นเองครับ เป็นช้างที่ทำให้พ่อภูผาของเรานั้นเสียชีวิตนั่นเองครับทุกคนตัวร้ายจากภาคแรก ซึ่งมันมีลักษณะที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เปิดตัวงวงแดงออกมานี่ผมนี่ขนลุกเลย ผมก็เลยจัดมาให้อยู่ในอันดับที่ 4 นั่นเองครับ
อันดับที่3
พลายงานินลูกชายของพายงวงแดง ตัวละครตัวนี้จะโผล่มาในภาคที่ 2 นะครับ เป็นช้างที่เก่งมากๆเลยนะครับทุกคนไม่นับตอนท้ายเรื่องนะครับ ที่มันเป็นช้างสัมภเวสีนะ ที่ผมให้งานินมาติดอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ ก็เพราะว่างานินนั้นยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการต่อสู้มากเท่าไหร่นั่นเอง
อันดับที่2
และก็มาถึงคิวของพระเอกของเราอย่างก้านกล้วยนะครับ ก็มาติดอยู่ในอันดับที่ 2 หลายคนนะครับก็จะสงสัยเลยนะครับว่าเฮ้ยก้านกล้วยมาติดอยู่ในอันดับที่ 2 ได้ยังไง ในเมื่อไม่มีใครสามารถเอาชนะก้านกล้วยได้ เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะรู้แล้วนะครับว่าใครกันแน่ที่มันอยู่ในอันดับที่ 1 และอันดับที่ 1 ก็คือชบาแก้วนั่นเองครับ แน่นอนครับผมอันดับที่ 1 นั่นก็คือชบาแก้วช้างที่ก้านกล้วยนั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลย เพียงแค่โดนดุก้านกล้วยก็จ่อยไปแล้วล่ะครับทุกคน และนี่ก็เป็นการจัดอันดับ 10 อันดับช้างสุดแกร่งจากเรื่องก้านกล้วย ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวละครในดวงใจเพื่อนๆติดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย